สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม มาขออภัยด้วยทุกคนวันนี้มาดึกนะครับ ไม่ได้รีวิวด้วยความรวดเร็วนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นแบบนั้นอีก1วันนะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้นั้น CEO ของผมต้องไปแบบว่าเป็นแบบ ตัวนำขบวนงานแต่งนะ นะครับผมประมาณนั้นลูกน่ารักก็อย่างนี้แหละอันแน่เก๊กหนึ่งทีไม่ใช่ก็คือน้องที่ออฟฟิศแต่งงานนะ ก็อาจจะต้องแบบว่ามาเย็นๆบ่ายๆเย็นๆมืดๆเดี๋ยวค่อยดูความสะดวกนะครับผม แล้วก็วันนี้ครับ ROV เราก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับ นั่นคือ Shangri-La Material Lord นะครับผม คือวงแหวนแหละ วงแหวน Miracle 890 นะผม การันตีรางวัลพิเศษ ลูกไฟนะครับผมมีทุกๆการเล่นไม่เกลือแน่นอนนะครับผมสุ่มครั้งละ 30 มันจะเป็นไง เดี๋ยวผมจะย่อยให้ฟังนะครับผม แล้วก็ Violet นะครับสำหรับวันนี้เหมือนผมไปเช็คในกล่องจดหมายมีตัวโทเค็นฟรีให้อีก 100 ด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมรวบรวมมาให้ เพราะไม่แน่ใจว่าโทเค็นไอแบบเนี้ย จดหมายพรุ่งนี้จะเข้าไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะสุ่มแบบให้ดูเลยว่า ถูกที่สุดอะแบบ best practice อะถูกที่สุดทำยังไง แต่ผมอะสุ่มไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมอะรับของออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอก่อน รอให้มัน final ก่อนว่าแบบ มันเข้ามาไหมอะไรอย่างงี้นะครับผม เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูนะอีกหนึ่งตัว โอเค อันนี้ก็ คือพอเทียบกับราคา Vio อะ ผมว่าไปซื้อ Vio ดีกว่า แต่ว่าอย่าลืมคุณเล่นตัวไหนคุณก็ซื้อตัวนั้นนะครับผม แต่อย่าลืมอย่างเดียวคือจัดที่ร้าน Gor Or For ปลอดภัยไร้ refund ครับผม จดทะเบียนเป็นบริษัทในเว็บไซต์เติมได้ 24 ชั่วโมงครับผม นะ โอเค วันนี้เรามากิจกรรมวงแหวนก่อนครับผม นี่มันมีให้ลดราคานะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับผม มากิจกรรมวงแหวนนะ มันใช้โทเค็นลูกไฟ ซึ่ง ID เนี้ยมีอยู่ 2 อันแล้วเล่นได้ในกิจกรรมร้านค้าพเนจร ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่นะ อันนี้คือการันตี 1 สกินใน 150 คูปองนะ ใครที่ยังไม่มีผมก็รู้สึกว่าคือโทเค็นไฟอันเนี้ยมูลค่าประมาณตีเล่นๆนะ 30 คูปอง 2 อันก็60 คูปองแล้วนะครับผมก็แล้วแต่ความสะดวกนะ โอเค ตัววงแหวนเนี่ยครับ มันมี สกินให้แลกเยอะมากเลยนะ ใช้ 40 บ้าง 20 บ้าง 50 บ้างนะครับผม แล้วมันบอกว่าการันตีทุกๆการเล่นเนี่ยจะได้แน่นอนนะครับ คือถ้าคุณอยากได้ตัวสกินที่มันเป็น 890 คูปองอะ Drawing Fire กับ Wukong Shangri-La เนี่ย คือคุณต้องสุ่มคือ 50 ครั้ง ราคาเต็มแบบเน็ตๆคือ 1,500 แต่เดี๋ยวก่อนมันบอกว่า ถ้าคุณซื้อตรงนี้เนี่ย อันเนี้ยถ้าคุณรูดไปเนี่ย 15 ครั้งของคุณเนี่ยครับ จะเป็นครึ่งราคานึกออกปะ คืออย่างน้อย 15 โทเค็นคือคุณเสีย 225 เพราะฉะนั้นคุณต้องตามหาอีก 35 พอ 35 คูณ 50 ได้ 1,050 คือสรุปเลยว่าราคาเหมาแบบเกลือของตัว Miracle เนี่ยคืออยู่ที่ประมาณ 1,200 ซึ่งมันก็แอบแพงนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะ ผมแนะนำว่ามันจะมีกิจกรรมตรงนี้นะครับ ร้านค้า VIP นะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ร้านค้า VIP อยู่นี้ อยู่ตรงตัวผมนะ มันจะเป็นร้านนี้ คือมันมีตัว drawing file ขายอยู่ 960 นะครับ ถ้าผมหลังจากสุ่มแล้วผมบอกว่า 50 โทเค็นเนี่ย มันเกิน 960 ผมขอให้ทุกคนหนีไปจากที่นี่นะครับผม แล้วมากดซื้อตรงนี้นะ ไม่ต้องไปซื้อตรงนั้น แต่สำหรับใครอยากได้ลิง ก็รอมันมาขาย เดี๋ยวมันก็วนมาขายที่นี่ ไม่ต้องรีบ เกมแบบนี้ไม่ต้องรีบ ผมบอกเลยนะครับผมแต่ว่าผมเป็นหน้าที่อยู่แล้ว ที่ต้องเจ็บให้ทุกคนดูนะครับผม ไปกันเลยครับ ครั้งแรก สกินแตกเลยไหม ผมเอา 50 เลย สุด เอ้ย คือแบบเนี้ย ถ้าเกิด 2 หรือ 3 ครั้งแตกปุ๊บอะประหยัด 30 นะเว้ย โอ้โห มาถึง 10 โทเค็นแล้ว นะ 1 ใน 5 แล้ว ไปดู rate กัน ก็ยังดี ก็ยังดี อ่ะ ใครจะไปยากได้ท่าเต้นของแกฮะ มา 22 แล้วนะครับผม คือแปลว่าได้ 20 คือสุ่ม 15 ครั้งได้ 20 โทเค็น ก็เหมือนจะแอบดีนะ โอเค คราวนี้ผมเริ่มด้วย 3,419 คูปองนะ ดูว่ามันจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับผม ไปกันเลย ขอแบบไม่ต้องแสดงอีก ยาวๆ ช่ำๆ ช่ำๆ วาวๆ แล้วอย่า cutscene นะ ผมสังเกตหลายทีแล้ว ไม่ใช่แล้ว ถ้าอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้ว โอเค ไปกันต่อ เมื่อกี้ไม่ประหยัดเลย เรียกว่า โอ้โห พอของแพงล่ะ ไม่ประหยัดเลยนะครับผม ไปกันต่อ ยังไม่ 50 เราไม่เลิกครับ โอ้ my goodness ยังไม่ 50 เราไม่นอนครับ เฮ้ย เฮ้ย วันนี้หลายคนอาจจะงงนะ ไปไหน ไปสวนสยามทุกคน แต่นะ 42 แล้วครับผม ครั้งนี้หวังว่าควรจะจบนะเพื่อน ควรจะจบจะได้สรุปราคากันนะที ตกใจนึกว่าสกินแตก โอ้ my god อันนี้คือถ้าผมกด 5 ครั้งเนี่ย มันก็จะจบเลยนะ อ่ะกดไปเลยเพราะว่าผมอยากรู้เรทเหมือนกัน โอเคมาเราได้52โทเค็นนะครับคือแปลว่าเป๊ะๆเลยคือ50เพราะว่าตอนแรกผมมีอยู่แล้ว2นะโอเคผมสูญเสียคูปองไปถึง900คูปองบวกกับอีก225นะ คือสรุปว่าผมเสียไป 1,100 เพื่อที่จะมาเล่นกิจกรรมนี้แต่ว่าร้านค้า VIP ขายอยู่960ทุกคนก็คิดเอาเองว่าควรจะเลือกทางไหนนะครับผมก็อันนี้ก็ตัดสินใจมาให้เรียบร้อยแล้วนะ คือถ้า rate ด้วย rate แบบนี้มันไม่โอเคครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผมจะบอกก่อนว่าเวลาเราสุ่มตัวลอตเตอรี่แบบนี้นะครับคือมันมีโอกาส skin แตกเลยอ่ะป้ายแตกอะไรแตกอะไรว่าไปนึกออกปะ ก็ และแนะนำครับเอาแค่1 skin เท่านั้นนะโอเคไป แลกอะไรดีอ่ะ ขอแลกทูเลนแล้วกันนะเผื่อ เข้ามาแวบๆเล่นนะ นะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นให้ว่าการที่จะเอาทูเลนเนี่ย กี่คูปองนะครับผมแล้วก็เอาตัวแบบ40โทเค็นตัวที่มันเป็น ultimate กี่คูปองนะเข้าใจว่ามันน่าจะแพงกว่ากิจกรรมอื่นๆนะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ถ้าใครดวงไม่ดีก็ทำใจก็อย่างน้อยก็มีการันตีอ่ะหรืออยากลุ้นว่าแบบเผื่อ skin แตกแต่ว่าก็อย่างที่เห็นทุกคนมันเป็นยังไงอยู่เกมก็รู้อยู่นะครับโอเคต่อไปนะครับผมพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมคือกล่อง Ultimate ที่แบบว่าที่กล่อง10 20 30อะที่แบบ รวมกัน bundle กัน650อะนะครับแล้วก็มีการสุ่ม skin เอาโทเค็นไปแลก Ultimate นะครับนั่นคือ skin ของรูคนะโอเควันนี้หมดนะครับสำหรับกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ถ้าจะคิดถึงการเติมเกมนะครับก็ต้องร้านนี้เท่านั้นเพราะร้านนี้เขารีวิวกิจกรรมให้คุณดูแบบเข้าใจและเติมคูปองไปใช้ได้แน่นอนนะผมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ปุ๊กกู